ถามอ้ำถามอ้ำ
ตั้งเนี่ย ของคนที่ติด ธุระ ทำงาน ต่าง จังหวัด ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมอยู่กรุงเทพผมเดินทางไปเลือกตั้งวันที่14ไม่ได้ผมขอเลือกในกรุงเทพ อันนี้คือวัตถุประสงค์ก่อน วัตถุประสงค์คุณเป็นคนอำนาจเจริญแต่คุณมาทำงานกรุงเทพ คุณก็ไปเดินทางลำบากเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคนที่เลือกตั้งสามารถมาเลือกในกรุงเทพได้ นะครับ โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปที่จังหวัดอำนาจเจริญอันนี้ต้องเป็นวัตถุประสงค์สำคัญแต่มันมีเหตุการณ์ประหลาด เหตุการณ์ประหลาดที่สำคัญก็คือ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ เลือกตั้งล่วงหน้าครั้งที่วันที่7พฤษภาเนี่ย ผมมุ่งตรงไปที่ประเด็นการขนคนเลือกตั้ง ผมยกตัวอย่างที่อำนาจเจริญเหตุผลที่ผมยกตัวอย่างอำนาจเจริญเนี่ยอำนาจเจริญโมเดลเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่า อำนาจเจริญเนี่ยเป็นจังหวัดไม่ใหญ่ดังนั้น เราสามารถที่จะดูได้ง่าย อำนาจเจริญมีแค่2เขตคือเขต1และ เขต2นะครับตัวเลขที่ผมมีเป็นตัวเลขตรงนะครับ เขต1ไปเขต2เขต1แสดงว่าไปเขต2เนี่ยมีคนที่มีธุระ พร้อมกัน หมายถึงว่าอยู่เขต1แต่เป็นเรื่องที่เขต2คุณสังเกตดูนะ คุณเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม คุณอยู่ที่เขต1แต่คุณเป็นเรื่องที่เขต2อันนี้จริงๆเนี่ยวัตถุประสงค์ผิดแล้ว วัตถุประสงค์ก็คือคุณอยู่ไกล นะครับเพราะอะไรอ่ะเพราะคุณอยู่กรุงเทพคุณไปไม่ได้ คุณก็ขอเลือกตั้ง ล่วงหน้า แต่ประเด็นปัญหามันไม่ได้เกิดแค่อำนาจเจริญ เกิดที่ขอนแก่นเกิดที่อุบลเกิดทุกๆจังหวัด ขอนแก่นด้วย ผมยกตัวอย่างให้ฟังก่อนเพราะอำนาจเจริญเนี่ยมันง่ายมันมีแค่2เขต 7,000 คนเขต1ไปเขต2 4,700 เขต2ไปเขต1 2,500 วัตถุประสงค์คือการขนคนครับแล้วทำไมต้องขนน่ะทำไม รอวันที่14ไม่ได้ต้องเดินทางไป 10-20 กิโลขนกันไปก็เพราะมันไกลกันไงมันจับกันไม่ได้อยู่เขต1ถ้าลงเขต1คนมันสังเกตชัดเขต1ไปเขต2คนมันต่างเขตกันมันก็สะดวกในการที่จะมีหัวคะแนนเอาให้หัวคะแนนไปกาใส่เบอร์ที่มือนะครับเห็นเลยชัดๆนะว่าชัดๆนะเบอร์หนึ่งก็คือปาร์ตี้ลิสต์ในปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมีเขียน โลโก้มีเขียน ชื่อพรรคดังนั้นสมมุตินะว่าคุณ ใบนี้นะใบนี้แบบบัญชีรายชื่อนะครับใบนี้แบบบัญชีรายชื่อสมมุติละกันว่าคุณจะกา หมายเลข29นะครับหมายเลข29คุณกาหมายเลข29ไม่มีปัญหา แต่ที่มีปัญหาคือใบนี้ครับ เพราะมันไม่มีชื่อ มันมีแต่เบอร์ 1เบอร์2เบอร์3และนอกเขตจังหวัดการเลือกตั้งในเขตจังหวัดซึ่งไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ คุณมีนี่ผมยกตัวอย่างเขตเล็กนะ ยกตัวอย่างเขตเล็กอำนาจเจริญนี่ถ้าผมไปพูดถึงเขตขอนแก่นเป็นหมื่น เป็นหมื่นแล้วทำไมคุณต้องไปโอ้โหยัดเยียดพนานกันถึงขนาดว่าคุณจะต้องไปเลือกตั้งล่วงหน้าพร้อมกันเยอะขนาดนั้น การซื้อเสียงได้ล่วงหน้า และสามารถกระทำได้อย่างชัดเจนเพราะคุณอยู่ใกล้บ้านก็จะมีคนรู้จักและมีคนเห็นคุณออกไปข้างนอกเขตก็จะไม่มีคนเห็นนะครับมีหัวคะแนนไปกำกับขนคนเฒ่าคนแก่ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าคนแก่มีธุระถึง 4,735 คนตรงนี้เป็นประเด็นที่ผมพูดเพราะว่าเป็นการเลือก นอกเขตคือเขต1ไปเลือกเขต2เขต2ไปเลือกเขต1นะ ที่ขอนแก่นนะครับเขต2นะครับคุณไปเลือก เขตอื่นเขต2ไปเลือกเขตอื่นอีกเขตอื่นมาเลือกเขตนี้อีกมีที่ขอนแก่นนะครับที่พบมากการขนคนที่เขต2นะครับมีการขนคนจำนวนมากง่ายๆเลยคือในคลิปที่ผมเพิ่งได้มาเอาลองเปิดคลิปแล้วเปิดเสียงดูเลยครับ
เอาพ่อมาแต่ใส่ มาทำเมื่อย อ๋อ พ่อมาจากคน 10 คน 10 คนเอาพ่อไปมาใส่สีใจฮะ โอ้ย เออ เออ มันทับเมื่อยดิมากัน10 คนประมาณ10 คนรถไฟละพามาพอ อ๋อ เออ เมื่อยบ่มาแต่เสาคน โอ้ยมาแต่เช้า เป็นลมเด้ อารมณ์
ง่ายๆว่า เอาทะเบียนมาวางกองเลยนะแล้วถ่ายรูปส่งมานะให้เห็นว่า อันนี้คงไม่มี นะครับบางเขตผู้สมัครหายพูดง่ายๆกระดานเนี่ยนะครับ กระดานผู้สมัครเองเนี่ยไม่มีเบอร์ผู้สมัครบางพรรคนะครับและในบางเขตเนี่ยกระดานที่เอามาติดเนี่ยปรากฏว่าเป็นกระดานที่ติด โฆษณาหรือว่าโปรโมทพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งติดไว้แล้วก็มีเบอร์ผู้สมัครติดเหมือนกับชวนให้เห็นว่าเอ้ยเลือกเบอร์นี้นะครับ ความที่ บัตรลงคะแนนหายอันนี้น่าสนใจฮะที่จังหวัดตากฮะ บัตรเลือกตั้งไม่เรียงตามหมายเลขก็ง่ายๆว่าหายไป95เล่มเล่มละ20เป็น 1,900 ใบกกต.ประจำเขตก็แจ้งว่าเจ้าหน้าที่หน่วยมีอยู่ ครบแต่เลขไม่แน่ใจและนำไปใส่กล่องรวมกันต้องมาคัดแยก อะไรหลายๆอย่างแล้วก็มีประชาชนไปติบอกว่าเอ๊ะเขาเขตนี้ทำไมไปใส่เขตนี้ พูดง่ายๆว่าอันนี้มันมั่วแล้วครับมันมั่วมากเลยมั่วจนกระทั่งตั้งข้อสงสัยได้เลยว่ามันตั้งใจมั่วหรือเปล่า ในขณะที่ผมเนี่ยพูดนะครับในภาคประชาชนพูดแต่กกต.เนี่ยเหมือนใบ้กินนะเหมือนหูหนวกด้วยบอกว่าเรียบร้อยดีเรียบร้อยดีก็พูดง่ายๆว่าวันที่14พฤษภาคมเนี่ย จะเป็นวันที่ยิ่งจะต้องระวังให้มากขึ้นจะต้องมีหน่วยอาสาสมัครทั่วประเทศครับแล้วก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยโปรดจับตาและขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดใจให้ประชาชนได้ตรวจสอบได้อย่างถูกต้องรวมทั้งเวลา7วันที่เหลือเนี่ยโค้งสุดท้ายก็คงจะไม่มีเวลาไปอบรมอะไรมากแล้วนะครับเพราะเหลือเวลาน้อยเต็มที จังหวัดนะครับต่างท้องถิ่นถ้าไม่สามารถจะกลับมาที่พื้นที่ได้จึงเลือกตั้งล่วงหน้า วัตถุประสงค์ผิดข้อที่2มีการอาศัยการใช้ ข้อนี้ในการขนคนเพื่อมาเลือกตั้งมีการเขียน สลับเขตตัวเองอยู่เขต7ไปเขียนเขต8อันหนึ่งยังพบว่ามีการหย่อนบัตรรวมบัตรรวมก็คืออะไรครับก็พูดง่ายๆว่ากล่องเดียวกันลง3เขตเลยลง3เขตรวมเข้าไปก็มีเขียนรหัสผิดก็มีเขียนเขตเลือกตั้งผิดก็มีเมื่อเขียนรหัสเขตเลือกตั้งผิดผมถึงตั้งสงสัยว่าโอ้นี่มันเป็นการตั้งใจหรือเปล่าเพราะอะไรครับเพราะเบอร์มันต่างกันเขตเดียวกันเขตต่างกันเบอร์มันเบอร์เหมือนกันแต่มันคนละพรรคครับซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวัตถุประสงค์ในการทำให้มันยากขึ้นแบบนี้เพราะอะไรมันมีวัตถุประสงค์ใดที่ทำให้เบอร์จะต้องแตกต่างกันทั้งๆที่จับเบอร์เดียวเนี่ยมันใช้ได้ทุกเขตทุกเบอร์ทั้งปาร์ตี้ลิสต์ทั้งเขตได้เหมือนกันหมดอยู่แล้วและในอดีตเนี่ยก็มีการทำอย่างนี้โดยตลอดว่าเขตเบอร์เดียวได้ทั้งหมดมันเป็นการง่ายต่อประชาชนแต่เอาละวันนี้สายไปละดังนั้นการสายไปเราก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเพราะอะไรมันถึงตั้งใจให้เป็นแบบนี้นั่นคือสาเหตุของที่ผมนำมาเรียนให้ หัวใจหลักก่อนส่วนปลีกย่อยเนี่ยยังมีอีกเยอะครับที่เราจะไปการที่ไม่ได้วางแผนอันนี้ข้อแรกเมื่อวานนี้มีการคนไปจำนวนมากการคนลงไปจำนวนมากในการเลือกตั้งล่วงหน้าบางคนก็อาจจะบอกว่าอาจจะธุระปะปังผมก็เลยนำเสนอให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าธุระพร้อมกันถึงเกือบหมื่นคน ทั้งโดยชัดเจนโดยหลักฐาน 2ไม่ตรงวัตถุประสงค์ครับวัตถุประสงค์คุณเนี่ยเพื่อให้คนเนี่ย ที่ติดธุระนะครับแต่คุณเอาคนแก่คนเฒ่ามา ลงเลือกตั้งนะครับ 3มีหัวคะแนนคุมมาถามง่ายๆครับคนขับคุณไม่ได้ญาติพี่น้องคุณไม่ได้มากันเพื่อว่าสมัครใจขนคนมาเพราะว่าคุณเป็นคนต่างถิ่นคุณขนคนมาเยอะแยะเพราะอะไรนี่ผมพูดถึงที่อำนาจเจริญเหตุผลพี่ผมก็ยังต้องย้ำอีกทีว่าเพราะมันเห็นชัดจังหวัดมันเล็กแต่ถ้าเราไปพูดถึงจังหวัดอุบลโอ้โหอันนี้หนักเลยครับจังหวัด ขอนแก่นนะครับจังหวัดอุดรนะครับรวมทั้งเรายังพบว่ามีที่จังหวัดที่หาดใหญ่นะครับมีการเอาเลขผมในรูปผู้ที่มาลงคะแนนนะครับ กับ จำนวนบัตรเนี่ยที่นับได้เยอะกว่าผู้มาลงคะแนนอันนี้ผมมีหลักฐานแต่มันอยู่ใน iPad ผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู มีคำถามไหมครับ ผู้ที่มาลงคะแนนนะครับ กับ จำนวนบัตรเนี่ยที่นับได้เยอะกว่าผู้มาลงคะแนนอันนี้ผมมีหลักฐานแต่มันอยู่ใน iPad ผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู มีคำถามไหมครับ แต่ปัญหาก็คือเมื่อท่านมีความเป็นมา จากการแต่งตั้ง ท่านต้องทำตัวให้ยิ่งบริสุทธิ์การทำตัวให้บริสุทธิ์ได้ท่านต้องทำงานด้วยการบริสุทธิ์ทำให้ประชาชนเห็นแต่ทุกวันนี้เนี่ย การสอบสวนเนี่ยผมส่งไปนี่ยังไม่ตกเย็นเลยบอกไม่มีอะไรจบเรียบร้อยจบเรียบร้อย มันไม่มีอะไรเลยที่ท่านทำได้ไม่มีเหตุการณ์ไม่มีการสอบสวนนะการสอบสวนรวดเร็วบางครั้งท่านก็ไม่ตอบนะบางครั้งท่านก็หูหนวกไม่ฟัง เรื่องต่างๆเหล่านี้ผมเรียนให้ทราบว่ามันเป็นข้อพิรุธสงสัยจากประชาชนซึ่งมีสิทธิ์ครับสมมติว่าผมตั้งใจจะไปเลือกเบอร์นี้คนนี้ และปรากฏว่าไอ้เบอร์นี้คนนี้คะแนนผมจะไปอยู่กับอีกคนนึง โอ้อันนี้เรื่องใหญ่นะครับเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะเขามีเจตนาอันบริสุทธิ์ในการเลือกคนและเลือกพรรค ไอ้เลือกพรรคไม่มีปัญหาเพราะว่าไอ้ใบเนี่ยมันมีเขียนชื่อพรรคอยู่แต่ไอ้เลือกสสตัวเองเนี่ยที่อยู่ในเขตตัวเองเนี่ย กาเบอร์นี้แต่ไปโดนอีกเบอร์หนึ่ง เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากและก็ที่เกิดขึ้นขอย้ำนะว่าไม่ใช่จังหวัดนนทบุรีและก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้แล้วเพราะมันไปอยู่ในนั้นหมด มีประเด็น
ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ
นี่ นะครับ
ไม่รู้ว่าใช่ข้อมูลหรือเปล่านะคะของพี่สุภา
ตัวแทนอันนี้ผมขึ้นไม่ทัน ผู้มาใช้สิทธิ์ 4,628 คน นะครับจำนวนผู้ลงทะเบียนมี 4,047 คน อันนี้ เห็นไหม อันนี้เอาสดๆนะเพราะอะไรเพราะว่าผมช้าผมก็เดี๋ยวคือคุณ เรื่องมันก็จะตกคือกกต.อำนาจเจริญเนี่ยผมว่าท่านต้องไป ท่านต้องทำงานให้เยอะขึ้นแต่ทีนี้ผมได้ข่าวว่าผู้สมัครในปัจจุบันเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่กกต.
ฮะ
เคยทำงานอยู่ในกกต.จังหวัดดังนั้นจึงมีสายสัมพันธ์ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ ก็ผู้สมัครมาชี้แจงรู้ตัวเลขรู้จำนวนคนเป๊ะเป๊ะเป๊ะเหมือนกับที่กกต.รู้ควรที่จะเป็นกกต.แถลงแต่กลายเป็นผู้สมัคร อำนาจเจริญเป็นผู้แถลงพูดเองว่าจำนวนลงเท่านั้นเท่านี้เนี่ยจำนวนคนเท่านี้ซึ่งจริงๆเนี่ยผู้สมัครไม่มีทางรู้หรอกครับ ไม่มีทางรู้เนื่องจากนี่เป็นข้อมูลภายในเป็นข้อมูลลับของกกต.จังหวัด แต่ข้อมูลต่างๆเหล่านี้หลุดมาที่ผู้สมัครและผู้สมัครนำมาแถลงข่าวเหมือนกับตัวเองเป็นกกต.เสียเองเลย ความผิดปกติตัวนี้ตรวจสอบได้ครับเพราะตัวเลขมันเป๊ะ นะพันล้านนะมันไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับดังนั้นวิธีการทำงานของท่านเนี่ยผมคิดว่ามันผิดพลาดอย่างมากโดยการดูจากการเลือกตั้งล่วงหน้าได้ ซึ่งอันเนี้ย มันผิดเจตนารมณ์ของประชาชน ถ้าประชาชนตั้งใจจะเลือกคนนี้ ต้องการเลือกนายกอไก่พรรคนี้ เมื่อกาไปแล้วทำไมผลมันกลับไปอยู่อีกคนนึง อันนี้นี่โอ้โหมันความรู้สึกเสียมากเลยนะครับ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะในปี 2566 การเลือกตั้งที่ผ่านมาเป็นตัวอย่างให้เห็นหลายครั้งหลายคราวว่ามีการเลือกตั้งที่ กกต.เนี่ยเริ่มต้นมาจากการแต่งตั้งแล้วก็มีการไม่ใช่แต่งมีการ จัดการที่รัดกุม ซึ่งเป็นบทเรียนเป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วในอดีต ไม่น่าเชื่อว่าในปี 2566 เนี่ยกกต.จะทำงานผิดพลาดได้มากถึงขนาดนี้มันเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้าที่มีการร้องเรียนมากที่สุด
ค่ะ
นะครับ
เป็นไปได้ไหมคะหากคนที่ถูก ระบุหมายเลขข้างหน้าค่ะผิดถ้าเกิดเขาต้องการจะดำเนินคดีกับกกตค่ะเพราะว่าเหมือนเขารักษาสิทธิ์เขาเองเนี้ยสามารถทำได้ไหมคะ
คือจริงๆเนี่ยผมอยากจะให้ทำฮะแต่ก็ต้องเข้าใจว่า บุคคลต่างๆเหล่านั้นเนี่ย การ ว่าผมบอกแล้วไงมันยิ่งเปิดมันยิ่งผมยิ่งนอนไม่ลงเลย
อีหยังคะ
ก็เลยไม่ได้นอนกันนะครับ
กล่องหายนี่คือกล่องอะไรคะ
กล่องหายครับ
กล่องที่กาแล้วเหรอคะ
กล่องที่ใส่บัตร
กล่องที่ใส่บัตรนะ
ฮะ
เนี่ย อันเนี้ยเขตมินบุรีฮะกล่องหาย
มีนบุรีกล่องหาย
มีแต่ห้องเปล่าๆแล้ว
อ้าว อ้าว
อ้าว
อันเนี้ย
อ้าว
ก็นั่นน่ะสิก็ต้องสอบสวนหรือเปล่าใช่ไหมไปเลย
สำนักงานเขตจอมทอง
ค่ะ
มี เนี่ยผมต้องมานั่ง เลย คือโอ้โหมันแย่มากอะจังชื่อจังหวัดยังผิดเลยอะ
พะเยากับหนองบัวลำพู
นะ
แสดงว่าความ
สุโขทัย อ่ะคุณมีไหมไอ้อ้ำเปิดแต่สุโขทัยนี่มันรหัสอะไร อันนี้ก็เขียน54003
คุณชูวิทย์คะไอ้อย่างนี้
นะ แต่คุณไปให้เขาคะแนนอีกคนนึงเนี่ยโอ้โหนี่มันช้ำใจมากนะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะทำอะไรเนี่ยผมว่าท่านทำเถอะท่านอย่าบอกเลยว่าทุกอย่างเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยท่านพูดเหมือนคนติดอ่างแล้วล่ะกกต.ท่านต้องเลิกติดอ่างต้องพร้อมกันขอตัวอยู่เขตหนึ่งขอไปเลือกเขตสองเนี่ยพร้อมกัน 4,735 คน ข้อสงสัยไหมถ้าผมเป็นกกต.และจะทำงานสืบสวนสอบสวนจริงผมต้องสงสัยแล้วเอ๊ะมันทำไมต้องไปมีธุระพร้อมกันที่เขต2พร้อมกันถึง 4,700 คนจังหวัดก็เล็กนิดเดียวมันไปทำธุระอะไรพร้อมกันถึง 4,700 คน เขต1ไปเขต2นะ เอาละส่วนเขต2ไปเขต1มีธุระพร้อมกันอีก 2,554 คน รวมตัวเลขตัวเนี้ย 7,000 กว่าคน ซึ่งไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการเลือกตั้งล่วงหน้าเพราะคุณติดธุระคุณอยู่กรุงเทพคุณจะไปเลือกที่อำนาจเจริญไปที่อุดรไปที่ขอนแก่นเนี่ยลำบากผมขอเลือกที่กรุงเทพ อันนี้เขต1ไปเขต2อยู่ใกล้กัน 10-20 โล ดังนั้นข้อนี้เป็นข้อสังเกต ซึ่งมีทุกๆจังหวัดทุกๆเขตเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้าอำพรางผมบอกได้เลยว่าอำพรางยี่ผมยังไม่ได้ไปที่จังหวัดอื่นๆอีกซึ่งมีเหมือนกันหมดทุกๆจังหวัด เขตนั้นๆต่างกับเบอร์ที่เขตอื่น สมมุติละกันว่าคุณจะกาพรรคเพื่อไทย หมายเลข10นะครับคุณกาไปหมายเลข10แต่เขตถัดไปหมายเลข10มันเป็นเบอร์ พลังประชารัฐ อ่ะถูกไหม ถูกไหมทีนี้ถามว่าทำไม คุณกาถูกเบอร์แต่คุณไปผิดพรรคไปผิดผู้สมัครได้ ตรงนี้คือคำตอบครับซองนี้คือคำตอบเพราะทั้งสองใบเนี่ยจะถูกพับนะครับและนำมาใส่ซองนี้ อันนี้คือข้อแรกก่อนพอนำใส่ซองนี้ปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ย บางคนไม่ได้เขียนครับ เลขรหัสไปรษณีย์ที่คนสงสัยไม่ใช่เลขรหัสไปรษณีย์ สองช่องแรกเนี่ยเป็นเลขจังหวัด นะครับถ้าสุโขทัยอาจจะ54นะครับกรุงเทพ10อะไรอย่างเงี้ยสองตัวแรกเป็นเลขจังหวัดส่วน3ตัวหลังเนี่ยเป็นเลขของเขตเลือกตั้งสมมุติว่ากันว่าคุณเขตเลือกตั้งที่1นะครับคุณในกรุงเทพอาจจะเขียน10001ก็คือเขต1 002เขต2ดังนั้นมีการเขียนผิด
หมู่บ้านนี่แฮกคักเนาะฮ้อนบ่
เอาพ่อมาแต่ใส่
บ่มันแต่ละทั้งเลย
มันทับเมื่อย เอา พ่อมาจากคน
มาอยู่ว่า มา10 คน
มา10 คนเอาพ่อผู้ใดมาใส่สีไก่ฮะ
โอ้ย มาว่าหน้าเพิ่นว่าได้ ที่ก่อนเขาว่า
เออ
มาเพิ่นเพิ่นมา
โอ้
หลายคนอยู่
มันทับเมื่อยติ มากัน10 คนประมาณ10 คนรถไฟละพามาพอ รถ โอ้ เมื่อยบ่มาแต่เช้าคน
โอ้ยมาแต่เช้ามา
เป็นลมเด้
เรื่องหลายจังว่าพ่อ
อันโรคฮีสโตรกหลายเลย
โอ้ย
อืม อืมอืมอืม ลำบากแน่เด้ เป็นลมก็มี
นั่นแหละแล้วเขาเจ้าแก่กันนี่ เขาไปโอ้ย
โอ้ พามาจากบรรทับเมย
แม่
เออ อืม
แยกเอาหมู่ละ10 คน
ฮะ
แยกเอาหมู่ละ10 คนเพื่อ หมู่5หมู่2หมู่ละ10 คน
โอ้หมู่ละ10 คนรถไฟหันอีกคันหนึ่งพามา
หมู่กันแม่มาหอดก่อนแม่เจ้าคนหลายๆล่ะ อยู่คนละบ่อน
อืม
เลือกตั้งแล้วเขาก็รอกัน
โอ้หลักตั้งแต่จะไปร่วมทาขึ้นรถ
ว่ากัน
อืม อืมอืมอืม อืมรถพามา ที่คนดำๆสูงๆใหญ่ๆน่ะแม่นบ่
เออ
รู้จักมาอยู่นะ เขาซื้ออีหยังนะ
เออ
นามสกุลยังเกาะ โอ้
หลายอยู่บ้านไหนอะ
หนูอยู่อันมาแต่หัวตะพานคือกันน่ะ
บอกโอ้มาจากประเทศมา
แม่น่าคือกันค่ะ แต่ว่าบ้านหนู ได้1,000เลย
เกิดมา
ห้องพ่อได้เท่าไหร่
ว่า500
เอาได้500ได้แล้วบ่เงิน
บ่แล้ว
เขาสิให้บ่ได้
ว่ากะคือ
ค่ะ